เออ หลังคาแก้ว โอ้อันนี้เมืองใหม่เนาะงามดี งั้นทุกคนทำมาห้าง Vincom อีกเนาะ ตอนนี้ เออแมนแมนแมน มีแต่เขียนส่วนรุดเต็มเลย อ๋อขึ้นไปขึ้นกัน สปอร์ต ติ สปอร์ตติ เสื้อสีขาวโคตรงามเลย อืมจะไปเบิ่งห้างนี้กันห้างโอซัม อืมน้ำหอมหอมแท้ อืมเขาจะมาเบิ่งห้างนี้กัน ว้าไงให้ไงวะเลย เจ็ดสิบเอ็ดพัน ยังบ่มีอย่างต้อนไอเดนซ้ำเลย ยังบ่มีอย่างต้อนไอเดนซ้ำ
นี่นี่มาค่ายมินิโซที่ว่าห้าง มาเปลี่ยนนั่น
นั่นแหละ
โอ้ตัวสองเสียงกว่า
เป็นเลโก้ก็มี
มันเป็นบ้านเราสองเสียงแปดสิบ
ว่าเลโก้ก็มีเดี๋ยวเบิ่งเลโก้กัน เฮ้ยน่าฮักขนาดเลย เฮ้ยเต็งบ่แพงเลโก้หกสิบเจ็ดพันเองดิ ไม่ถึงเลย เป็นรถไฟนี่งามเลยซื้อรถไฟนี่เอา รถไฟออสเตรเลียเออ
เลโก้อะได้ถืออยู่หกสิบเจ็ดพัน
นั่นแหละ โคตรงามเลยตัวนี้นะดิ คลาสสิกดีเนี่ย หกสิบแปดพันเอง
ร้านขายกิฟต์ช็อปซื้อที่ว่าซื้อไปตอนเล็กน้อย
มันก็แสนปลาย เฮ้ยตัวนี้เก้าสิบเก้าพัน
เกือบสิบห้าพัน บ้านเราได้
เออ
เหี่ยเหี่ยซอซอก็ตายกระเด็นเนี่ย
นี่เก้าสิบเก้าพัน
ขนาดนี้หรอ อันนี้แสนหกสิบเจ็ดพัน
เป็นห้างค้าแสนหกสิบเจ็ดตัวนี้ ตัวนี้คืองามแท้รถ เท่าไหร่วะ
เด็กหกสิบเจ็ด
เป็นรถเลโก้
เฮ้ยเฮียก่อน
ขนม สห้าพันสเจ็ดพัน ทุกคนตอนนี้พวกเราก็รอท่ารถอยู่เนาะ รอรถ แกร็บเพื่อจะกลับโรงแรมเนาะ พวกห้าง Vincom ก็เริ่มปิดแล้วเขาจะปิดไว้นะทุกคน ทุกคนยามค่ำคืนของห้างแถวห้าง Vincom เนาะนี่ เราก็รอท่ารถ มารับอยู่เนาะ